คือลุงบอกว่าลุงดีลธุรกิจกับพวกก๊อปลินไม่สำเร็จอะพวกก๊อปลินก็เลยโมโหแล้วก็จับลุงขังนะครับระหว่างที่ลุงโดนขังอะลุงก็ได้ยินอะไรบางอย่างเราก็จะถามว่าลุงได้ยินอะไร
You mentioned you overheard things.
<sighs> Sad tale, really. I think I know where Ranrok's unfortunate vendetta against wizardkind began. Although dragon breeding was outlawed by the Warlocks Convention of 1709, Ranrok stumbled upon an illegal dragon camp. He was young, found the creatures fascinating. He'd visit the camp in secret whenever he could, never making his presence known. After weeks of sly surveillance, he finally summoned the courage to speak to the wizard in charge. Ranrok wanted to join them and the creatures. The wizard happened to drop his wand. Ranrok saw an opportunity. He picked it up, went to hand it back as a means of introducing himself. The sight of a goblin with a wand sent the wizard into an instant rage. He beat Ranrok nearly to death. Ever since, Ranrok has despised wizardkind, sees us all as cruel.
คืออันแรกคืออันนี้คือเป็นการรู้ที่มาที่ไปว่าทำไมไอตัว Ranrok เนี่ยมันถึงกลายเป็นตัวร้ายขึ้นมานะครับไอตัวก๊อปลิน Ranrok เนี่ยผมขอฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าให้สรุปสั้นๆก็คือไอ Ranrok อ่ะมันเคยถูก ตัวนักเวทอ่ะ ในอดีตนะรังแก นะครับบูลลี่รังแกโดนประมาณว่าโดนลุมกระทืบอ่ะประมาณนั้นนะครับเป็นพวกนักเวทลุมกระทืบอ่ะแล้วก็เขาก็เลยแค้นนะ กลายเป็นตัวร้ายเลยนะเดี๋ยวขอฟังอีกทีว่ามันรายละเอียดเป็นยังไงครับ
You mentioned you overheard things.
<sighs> Sad tale, really. I think I know where Ranrok's unfortunate vendetta against wizardkind began. Although dragon breeding was outlawed by the Warlocks Convention of 1709, Ranrok stumbled upon an illegal dragon camp. He was young, found the creatures fascinating. He'd visit the camp in secret whenever he could, never making his presence known. After weeks of sly surveillance, he finally summoned the courage to speak to the wizard in charge. Ranrok wanted to join them and the creatures. The wizard happened to drop his wand. Ranrok saw an opportunity. He picked it up, went to hand it back as a means of introducing himself. The sight of a goblin with a wand sent the wizard into an instant rage. He beat Ranrok nearly to death. Ever since, Ranrok has despised wizardkind, sees us all as cruel.
โอเค ผมเข้าใจ 100% ละในการฟังครั้งที่สองครับ คืออันนี้คือเป็นส่วน lore สำคัญสุดๆของเกมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าไอ้ก๊อบลินตัวร้ายเนี่ย มันมีที่มาที่ไปจากไหนไอ้ตัว Ranrok นะครับผมทำไมมันถึงแค้นพวกก๊อบลินหรือกลายเป็นตัวร้ายของเกมครับ ก็คือในอดีตอ่ะ ในสมัยอดีตนะครับผมไอ้ Ranrok อ่ะมันถูกรังแกหรือถูกเข้าใจผิดครับผม เริ่มต้นจากว่าตอนเนี้ย หรือตั้งแต่ในสมัย1ปี1709เนี่ยมันมีกฎหมายมาว่าแบบว่าห้ามที่จะ เลี้ยงหรือว่าแพร่พันธุ์มังกรอะไรทำนองเนี้ยนะผมไม่เข้าใจรายละเอียดแต่ทำนองเนี้ย เหมือนประมาณว่ามังกรเป็นสัตว์ที่ผิดกฎหมายห้ามเลี้ยงห้ามเพาะอะไรเงี้ยนะครับผม แต่ว่ามันก็จะมีแคมป์หรือว่ามีจุดที่ลักลอบเลี้ยงมังกรอย่างผิดกฎหมายอยู่ซึ่ง Ranrok เนี่ยก็แบบเป็นคนแบบเหมือนชื่นชอบมังกรน่ะ เป็นก๊อบลินไม่ใช่เป็นคนเป็นก๊อบลินที่ชื่นชอบมังกรมากๆก็เลยแอบลักลอบไปที่แคมป์นี้บ่อยๆนะครับแอบลักลอบไปแคมป์นี้บ่อยๆแล้วก็พอเริ่มที่จะลักลอบเข้าไปนานเข้านานเข้าเนี่ยก็เริ่มที่จะหาโอกาสที่จะไปตีสนิทกับพวก นักเวทที่ทำแคมป์ผิดกฎหมายเหล่านั้นนะครับผม แล้วปรากฏว่า พอเริ่มสนิทขึ้นปุ๊บ ปรากฏว่ามันมีนักเวทคนหนึ่งนะครับ มันทำไม้คทาตกทำหายอ่ะทำตกทำหายอ่ะแล้วก็ตัว Ranrok เนี่ยมันก็ไปเก็บมาครับ มันไปเก็บมาแล้วจะเอาไปคืนเผื่อว่าเอาคืนปุ๊บว่าจะได้เป็นร่วมแก๊งจะได้เข้าร่วมค่ายนี้ได้อยู่กับมังกรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมปรากฏว่าไม่ใช่ครับคือเจ้าของไม้คทาเห็นปุ๊บเนี่ยก็โมโหก็นึกว่าไอ้ก๊อบลิน Ranrok เนี่ยมันขโมยไปก็เลยกระทืบนะครับลุมกระทืบลุมยำจน Ranrok เนี่ยเกือบตายครับผม หลังจากนั้นนะครับ Ranrok ก็ โกรธแค้นฝังใจกับพวกนักเวททั้งหมดเลย นั่นนะครับคือที่มาที่ไปของไอ้ Ranrok เนี่ยครับผม นะ
Am I right that you speak gobbledygook?
Unbeknownst to Ranrok's fiends, I do. I've always had an affinity for goblin culture. Knew I wanted to be a metal trader ever since I was a lad. It wasn't easy learning the language. It's complex, and my memory's as weak as my knees these days. But after decades working with fine goblin folk, I grew fairly proficient. At least, I'd like to think so.
ลุงเนี่ยทำธุรกิจกับพวกก๊อบลินมานานนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจค้าเหล็กนะครับซึ่งลุงเนี่ยแบบชอบมากธุรกิจนี้นะครับทำให้ลุงเนี่ยจะต้องพูดหรือว่าคุยภาษาก๊อบลินนะครับเขาเรียกว่าภาษาก๊อบเบิลดิกูกอะไรเนี่ยนะเป็นภาษาก๊อบลินลุงก็บอกว่าลุงพูดได้ไม่ใช่ว่าสมองลุงดีหรอกนะลุงอายุมากแล้วแต่ว่าลุงค้าขายกับพวกก๊อบลินมานานมันก็เลยแบบชินจนพูดได้อะไรเงี้ยนะครับผม
I'm grateful I was able to help you, Mr. Oakes. Adelaide thinks the world of you.
Oh, and I her. She's become quite savvy to my trading habits, always analyzing my detailed owls. <sighs> If only I hadn't resorted to trading with such fiends.
A lesson I shan't soon forget. Having my wand back is like being reunited with an old friend. I must return home and inform Adelaide of my safety. Will you be all right?
I'll be fine, Mr. Oakes. You get back to Adelaide. I assure you, her worries outweigh yours.
Oh, I'm anxious to see my dear niece. And then I plan to travel far from here for my next round of trading. Thank you. May life reward you justly for your deeds. Be well.
ก็ขอโทษขอโพยขอบคุณกันไป แล้วลุงบอกว่าลุงจะรีบกลับ
Mr. Oakes was lucky.
ไป เขียน จดหมาย
Ranrok's lot would never have freed him.
ให้กับหลานนะครับ หลานจะได้หายเป็นห่วงนั่นเองนะครับผม และ quest นี้ ของลุงโรแลนด์ร็อกนี้ โรแลนด์โอ๊กนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม